ต่างชาติซู้ดปาก! คลิปเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหวในกรุงเทพแทบไม่ต่างจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ คลิปหนึ่งเป็นชาวตะวันตก ชวนคนหนีลงลิฟต์ขณะแผ่นดินไหว สุดท้ายลิฟต์ค้าง เดชะบุญช่วยกันเปิดประตูออกมาได้ ส่วนอีกคลิปอย่างกับแจ็คกี้ชานมาเอง หนุ่มเกาหลีเสี่ยงตาย กระโดดข้ามทางเชื่อมจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อช่วยลูกเมียก่อนปลอดภัยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา 3 คนพ่อแม่ลูก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch Studio ครับ ในช่วงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวในกรุงเทพนะครับ ก็มีคลิปเหตุการณ์ที่สร้างความอกสั่นขวัญหายให้กับคนที่ดูคลิปอยู่ 2 เหตุการณ์ นั่นก็คือคลิปแรกนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ชายชาวต่างชาติคนหนึ่ง และกลุ่มคนไทยนะครับใช้ลิฟต์เพื่อลงจากคอนโด ในขณะที่กำลังมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าโชคร้ายที่ลิฟต์เกิดค้าง ก่อนที่ชายชาวต่างชาติจะ search หาวิธีออกจากลิฟต์ จากนั้นนะครับทั้งหมดก็ช่วยกันออกจากลิฟต์ได้แบบใจหายใจคว่ำและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาที่เกิดเหตุภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือว่าไฟไหม้ เราควรลงจากตึกด้วยประตูหนีไฟ ไม่ควรใช้ลิฟต์อย่างเด็ดขาด ส่วนอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เป็นคลิปคอนโดตึกคู่ที่มีทางเชื่อมนะครับ ที่ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวตึกโยกไปมา จนทำให้ทางเชื่อมเกิดหลุดออกจากกัน แต่ว่าก็มีชายคนหนึ่งนะครับที่ทราบภายหลังว่าเป็นชายชาวเกาหลีใต้ ชื่อว่ายองจุน ได้กระโดดข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ด้วยความที่เป็นห่วงลูกเมียชาวไทยที่พักอยู่อีกตึกหนึ่ง ที่ในที่สุดนะครับ พวกเขาก็ลงมาเจอกันด้านล่างได้อย่างปลอดภัย อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา3คนพ่อแม่ลูก พร้อมกับพี่เลี้ยงเด็กอีก1คน แล้วจากคลิปที่เรียกว่าทำให้คนดูนะครับ เกิดอาการอกสั่นขวัญหายนะครับ ก็คือตื่นเต้นเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ในภาพยนตร์อย่างไงอย่างนั้น ก็คือมีชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อคลิปเหตุการณ์2เหตุการณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผมได้รวบรวมบางความคิดเห็นนะครับ มาฝากกันดังต่อไปนี้ สำหรับในช่วงแรกจะเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่พูดถึงคลิปที่กลุ่มคนเข้าไปติดอยู่ในลิฟต์นะครับ โดยที่ความคิดเห็นแรกก็เข้ามากล่าวในเรื่องนี้นะครับว่า กฎข้อแรกกรณีฉุกเฉินเช่นไฟไหม้แผ่นดินไหวคุณไม่ควรใช้ลิฟต์แต่ว่าทำไมคุณถึงใช้ลิฟต์ในสถานการณ์เช่นนี้ เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวเสริมตรงนี้ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังตกใจและคิดไม่ทัน เมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณตื่นตระหนก บางครั้งคุณก็ไม่รู้ว่าคุณควรหรือว่าไม่ควรทำอะไร มุมมองต่อมาเลยครับ ขอบคุณที่พวกเขาออกมาได้ เราควรตระหนักว่าไม่ควรใช้ลิฟต์ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหว ในขณะที่ชาวต่างชาติคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาให้คำแนะนำต่อการป้องกันหรือว่าเอาตัวรอดจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ โดยที่คนนี้ก็กล่าวไว้ค่อนข้างยาวว่า ห้ามใช้ลิฟต์หรือว่าบันไดเลื่อน ขณะที่เกิดแผ่นดินไหว ห้ามวิ่งหนีออกจากอาคารขณะที่เกิดแผ่นดินไหว ควรก้มตัวและระวังศีรษะหรือร่างกายจากของที่ตกลงมา จากนั้นจึงอพยพออกจากอาคาร โดยใช้บันไดหนีไฟ ทันทีที่แผ่นดินไหวหยุดลง เว้นแต่ว่าคุณอยู่ชั้นล่างที่สามารถวิ่งออกมาได้ทันที แต่ว่าชั้นบนถึงกลางไม่ควรเพราะว่าเศษอิฐอาจจะตกลงมาโดนศีรษะคุณได้ ต่อมาก็พูดถึงคลิปคนติดในลิฟต์นะครับว่าฉันไม่ชอบลิฟต์อยู่แล้ว ถ้าหากว่าเป็นฉัน ฉันจะวิ่งหนีสุดชีวิตด้วยการลงบันได ยกเว้นลิฟต์ เพราะว่าปัญหามันกำลังรอคุณอยู่ในนั้น และด้วยความที่มีคนต่างชาติเป็นจำนวนมากนะครับ ที่เข้ามากล่าวตำหนิติติงกลุ่มคนที่ลงจากอาคารโดยการใช้ลิฟต์นะครับ ก็เลยทำให้ความคิดเห็นต่อมานะครับเข้ามาเบรกว่าฉันเห็นคนวิจารณ์พวกเขาเยอะมาก แต่ว่าจนกว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ถึงตอนนั้นคุณก็จะรู้ว่าตนเองจะตอบสนองอย่างไร เอาละครับ จากนั้นก็มีชาวเวียดนามหลายคนนะครับที่เข้ามาร่วมแจม โดยที่ความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่าชายชาวตะวันตกที่ใจเย็น เขาใจดีชวนทุกคนหนีออกมา แต่ว่าปัญหาก็คือเขาขาดความรู้ความเข้าใจ ซึ่งมันไม่ต่างจากการเชิญทุกคนเข้ามาตุยพร้อมกันในลิฟต์ ความไม่รู้บวกใจดี เท่ากับการทำลายล้าง เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับ ที่เข้ามาประชดประชันนะครับว่าทางที่อาคารกำลังสั่นสะเทือน แต่ว่าเขากลับออกไปเชิญเด็กคนอื่น เข้ามาตุยด้วยกัน ชาวตะวันตกเนี่ยเก่งที่สุด ตะวันตกสงบ ดังนั้นชาวตะวันตกจึงขาดทักษะชีวิต เช่นเดียวกับชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ ที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกแย่จริงๆ ทำไมทุกคนถึงวิ่งเข้าไปในลิฟต์ ขนาดมีแผ่นดินไหวแล้ว แต่ว่าพวกคุณยังขี้เกียจใช้บันได ถ้าหากว่าเป็นฉัน ฉันไม่กล้าใช้ลิฟต์ในสถานการณ์แบบนี้อย่างแน่นอน มาที่มุมมองต่อมาเลยครับ ชาติตะวันตกเนี่ยมักมีแผ่นดินไหว แต่ว่าทำไมเขาทำเหมือนกับว่าไม่เคยมีประสบการณ์เลย โชคดีที่ลิฟต์ไม่ขาด ไม่เช่นนั้น ชายชาวตะวันตกจะเป็นคนที่ทำให้อีกหลายชีวิตต้องโชคร้าย คนต่อมาก็เช่นกันนะครับที่เข้ามากล่าวตำหนิว่า เฉพาะคนที่ขาดทักษะชีวิตเท่านั้น ที่จะใช้ลิฟต์เวลาเกิดแผ่นดินไหว ไฟไหม้ หรือว่าไฟดับ มีแต่คนขี้เกียจที่ขาดสติประมาทกับชีวิตเท่านั้นที่ใช้ลิฟต์ ทั้งที่ในอาคารสูงส่วนใหญ่มักมีคำเตือนว่า อย่าใช้ลิฟต์ในกรณีที่เกิดเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหว แล้วจากความคิดเห็นเหล่านี้ที่เข้ามากล่าวตำหนิชายชาวต่างชาติที่เชื้อเชิญให้หลายๆคนนะครับเข้ามาลงลิฟต์ด้วยกันเนี่ยก็ทำให้ความคิดเห็นต่อมานะครับตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยวก่อนนะเขาไม่ได้ชวนใครเข้ามาแต่ว่าเป็นคนพวกนั้นต่างหากที่กดลิฟต์ให้หยุดเพื่อที่จะได้เข้าไปต่างหาก เอาละครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับที่พูดถึงคลิปชายชาวเกาหลีใต้ที่กระโดดข้ามนะครับทางเชื่อมระหว่างคอนโดฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหาลูกเมียนะครับ โดยที่ชายชาวต่างชาติคนแรกนะครับก็กล่าวด้วยความทึ่งว่าคนคนนี้เหมือนกับหลุดออกมาจากในหนังเลยเขากล้าหาญจัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็วและแม่นยำเป้าหมายก็คือความรักในครอบครัวคุณลองนึกดูว่าอะดรีนาลีนตอนนั้นจะพุ่งพล่านขนาดไหน ซึ่งก็คล้ายกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวว่าเขาวิ่งลงมาอีกหลายชั้นเพื่อพบกับภรรยาและลูกสาวเขายังให้สัมภาษณ์ได้อีกด้วยผู้ชายชาวเกาหลีคนนี้ให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขาและมีสัญชาตญาณในการปกป้องครอบครัวสูงมากคนต่อมาเลยครับเพราะอาคารทั้งสองหลังไม่พังลงมาเขาจึงมีโอกาสรอดเมื่อตึกหนึ่งกำลังแกว่งเขาจึงกระโดดไปที่อีกตึกหนึ่งที่ปลอดภัยกว่าเพื่อลดความเสี่ยงที่ตึกใดตึกหนึ่งจะล้มลงมาภารกิจนี้แทบเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงมันช่างน่ากลัวจริงๆฉันไม่เข้าใจว่าเขากล้าหาญขนาดนี้ได้อย่างไร คนสุดท้ายนะครับเรื่องนี้ถ้าหากว่าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองก็คงไม่เชื่อแน่ๆช่างเป็นวันที่บ้าคลั่งมากๆแต่ถ้าหากว่าเป็นแจ็คกี้ชานนี่คงจะเป็นวันปกติสำหรับเขา เอาละครับความคิดเห็นของชาวต่างชาติก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วความคิดเห็นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าผมก็เลือกมาบางส่วนนะครับให้ได้ฟังกันเอาละครับว่าแต่ว่าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นหรือว่ามุมมองต่อเหตุการณ์เหล่านี้นะครับไปในทิศทางไหนกันบ้างยังไงก็อย่าลืมแชร์มุมมองหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้อย่างเต็มที่เช่นเดิมเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ